สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหน้าตาของแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ หลังจากที่เราอัปเดตแล้วนะครับ หลังจากที่เราเข้าแอปเป๋าตังแล้วนะครับ เข้าเมนูที่ชื่อว่า G-wallet แล้วนะครับ เราจะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้าตาของ G-wallet นะครับ เมนูที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือเมนูเราชนะนะครับ หลังจากเดิมที่มีแค่เมนูสิทธิ์คนละครึ่งกับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ทีนี้เราลองเข้าเมนูใหม่นะครับ ก็คือเมนูเราชนะดูนะครับ เราจะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตานี้ก็จะแบ่งไปด้วย ยอดเงินที่เราสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ ร้านค้าในโครงการนะครับ แล้วก็ตัวสแกน QR Code เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ ถ้าเรากดสแกน QR Code นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็สแกนกับ QR Code ของร้านถุงเงินนะครับ ได้เลย ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องว่ากันไป Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ